สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Thamonwan Chaleepa อีกครั้งนะคะ วันนี้มีแนวทางหวยสรุปบนล่างรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 16/8 2567 ช่อง Thamonwan Chaleepa เป็นแนวทางหวยรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใบสรุปบนนะคะ มี 17 77 87 97 แล้วก็มี 3 ตัวบนนะคะ มี 217 277 287 297 ค่ะ แล้วก็มีใบสรุปเลขล่างนะคะ มี 42 43 31 ค่ะ นี่ก็เป็นหวยสรุปบนล่างรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 16/8 2567 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Thamonwan Chaleepa ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ